สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมุนตานะครับ วันนี้เรา จะเปิดตำนานในเรื่องของเขาอึมครึมนะครับ เขาที่มีแห่งเทือกเขาแห่งความลี้ลับแห่งการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้บ้านมนตาเราเนี่ยนะครับ ได้มาที่กาญจนบุรีนะครับ ได้มาพบกับคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ก็คือคุณลุงกิตนะครับ ซึ่งคุณลุงกิตเนี่ยจะเป็นคนที่เรียกว่า บุกเบิก นะครับ เกี่ยวกับเรื่องไม่ว่าจะเป็นเขา อึมครึมหรือเขาคะนึงก็ตามนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยพอดีบ้านมนตาเราเนี่ยครับ อยากจะ รบกวนที่ให้ลุงกิตช่วยเล่าประวัติของเขาอึมครึมตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะที่ลุงกิตไปเจอเนี่ยนะครับ ว่าตอนที่ไปเจอเนี่ย เขาอึมครึมเนี่ย ตอนนั้นที่ยังไม่สะดวกสบายเหมือนณตัวนี้เนี่ยนะครับ มี อย่างไรบ้างนะครับ
ครับก็ตอนนั้นก็ สมัยเมื่อ เอาเป็นว่า40 ปีที่แล้ว มันเป็นป่าทางนั้นป่าทึบป่ารกร้างป่าไม้ใหญ่ๆทางนั้นแหละมันคนไปมาก็ลำบาก สมัยนั้นผมก็ไปทำแร่ที่เขาคะนึง ตอนประมาณอายุ19 20ตอนนี้ก็70 กว่าแล้ว ก็ไม่มีผู้มีคนหรอกครับสมัยนั้น มันจะเป็นป่าทั้งหมด ไม่มีแต่สิ่งสาราสัตว์ ไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรนั่นแหละอันนี้ทีนี้ผมต้องผ่านตรงเนี้ยผ่านเขาอึมครึมเนี่ย ไปเขาคะนึง ถึงจะไปถึงเขาคะนึงได้แล้วไปหมู่บ้านลำอีโซ
ครับ
หมู่บ้านลำอีโซเนี่ยเขาก็อยู่มานานแล้วนานนานมาก เป็น100 ปี200 ปี สมัยนั้นตรงเขาอึมครึมจะไม่มีบ้านคนเลย
ครับ
จะไม่มีบ้านคนเลยแม้แต่ มันดงหมีดงช้างอาจารย์
ครับ
มันไม่มีหรอกครับบ้านคนนะ แต่ว่า ไอ้ผมตอนนั้นก็ยังไม่รู้ภาษา
ครับ
คือยังไม่รู้จักอยากได้ คืออยากได้อย่างเดียวคือไปทำแร่ดีบุกแร่วุ้นแฟม
ครับ
แร่ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยศึกษาแต่ก็ผ่านไปผ่านมานั่นแหละ
ครับ
ก็ยังไปเดินเตะเล่นเดินเวลาขับรถผ่านเนี่ยสมัยก่อนต้องใช้รถจี๊ปนะ
ครับ
รถวิลลี่อ่ะ
ครับ
รถสมัยนี้ไม่มีใหม่ๆอย่างนี้ไม่มีหรอก
ครับ
ผมก็ใช้รถวิลลี่ขึ้นเขา ผ่านไปผ่านมาก็ ก็ไปดูตรงนี้แหละก็ผ่านไปมันเป็นแร่เหล็ก
ครับ
สมัยก่อนเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองมันก็มี ญี่ปุ่น
ครับ
เนี่ยมันจะไปถลุงแร่ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะขุดเป็นถ้ำเลยเขาลูกเนี้ยนะ ขุดเป็นถ้ำเอาแร่ออกมา เพื่อไปถลุงเป็น เขาเล่าว่านะเขาเล่าว่ามันเป็น เอาไปเคลือบยานอวกาศ
ครับ
ไอ้แร่ชนิดเนี้ยนะ
ครับ
ถ้าลงไม่ได้หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจ
อ๋อที่เขาพบพวกรางรถไฟในถ้ำก็เพราะตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือไม่ใช่ว่าผ่านป่าผ่านเปอไปเจอหรอกครับผมได้เป็นคนไปเจอ
ครับ
แต่ผมก็ผ่านมาแล้วพวกนี้เขายังไม่เกิดเลยว่าผมไปเนี่ย
ครับ
เขายังไม่รู้เลยว่าเขาอึมครึมตรงไหน แต่ผมมารู้แล้วรู้นานแล้วแล้วเราจะเล่าจากคนพื้นที่คือที่ลำอีซูเนี่ยเป็นหมู่บ้านลาว
ครับ
หมู่บ้านลาวเขาจะรู้แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันมีคุณค่า
ครับ
ไม่มีใครรู้หรอกครับ ตอนนั้นมันเป็นตำนานมา แล้วตอนหลังก็มีคนมาอาจารย์ เอ่ยชื่อได้เปล่า
ก็เป็นพระใช่ไหมครับของ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่พระหรอกครับ
อ๋อที่เป็นฆราวาสใช่ไหมครับ
ฆราวาสครับ
อาจารย์แอดนะ
อาจารย์แอดบูรพาเขาจะเป็นคน เริ่มแรกเดิมทีเลยเขาจะเป็นคนเก็บแร่ตัวเนี้ย
ครับ
เขาจะเก็บให้หมดเลยแร่ตัวนี้เขาจะไม่ให้ใครเลย
อืม
แต่ตอนหลังมาเก็บไม่อยู่เพราะว่าพวกคนสุพรรณเนี่ยเขามาขึ้นมาแล้วก็เอาไปทำประโยชน์กัน
ครับ
อาจารย์แอดก็ทนไม่ไหวเก็บไม่ไหว ก็เลยต้องปล่อย
ครับ
จริงๆแร่ตัวนี้มันศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์มากผมเชื่อถือผมนับถือ
ครับ
แล้วก็มันประสบการณ์ตัวเองมันก็ได้มากับตัวเองเยอะแยะ ไม่รู้นะผมโดนคนแรกเลยละมั้ง ที่ว่า ไปลบหลู่
ครับ
คือเอาระเบิดไประเบิด
ครับ
ผมเนี่ยเจ้าแรกที่เอาระเบิดไประเบิดแล้วถ้ำเนี่ยนะแล้วผมก็โดนกับตัวเอง
ครับ
และจนศักดิ์สิทธิ์ผมถึงนับถือทุกวันนี้ไง
ครับ แล้วตอนหลังเนี่ยที่ทราบมาก็คือแร่เขาอึมครึมเนี่ย ก็ พอมีคนเริ่มรู้จักนะครับก็เลยนำไปให้ในเรื่องของ พระแอนวัดวัดหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ แร่ตัวแร่ชนิดนี้เนี่ย แพร่กระจายแล้วก็ได้ตั้งแร่เขาอึมครึมเนี่ยว่าเขาจะเรียกกันว่าเหล็กไหล
อืม
นะครับแล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ย แร่ชนิดนี้เนี่ยนะครับเหมือนที่ผมเคยพูดทุกคลิปก็คือว่า อยู่ในมือของคนที่มีเศรษฐีผู้ มีเงินอ่ะผู้เศรษฐีนะครับบูชากันแล้วก็เขาก็บอกว่ายิ่งบูชาแร่อันนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้เขาเนี่ยมีโชคมีลาภมีสิ่งที่ดีๆเนี่ยเข้ามาจนทั้งกิจการร้านค้าเขาเนี่ยเติบโตใหญ่โตเป็นตามๆกัน
ครับนี่เรื่องจริง
ใช่ไหมครับ
ครับ เรื่องจริงเพราะว่าแร่ตัวนี้มันดูดซับ ดูดทุกอย่างแต่ความดีๆทุกอย่างที่เป็นของดีก็จะดูดเข้ามาหมดเลย
ครับ
ก็จะมาให้กับชีวิตเราอะ
แล้วต่อมาก็เลยมีคนที่เขา เรียกว่าคนทำแร่แล้วกันนะครับก็
ใช่
เริ่มเข้ามาอยู่
ใช่ ในพื้นที่
ในพื้นที่ของเทือกเขาอึมครึมเนี่ย
ใช่
นะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ก็เริ่มมีการที่แพร่กระจายตรงนี้ไป
ใช่
และประกอบกับทางบ้านมุนตาเราเนี่ยได้ลงหนังสือนิตยสารแม่นาคมากว่า20 ปีเนี่ยเลยทำให้การประชาสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย แรงขึ้นและเป็นที่รู้จักมากขึ้น นะครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่าตอนนี้ที่ทราบมาเนี่ยว่าแร่เขาอึมครึมเองเนี่ยมันก็เริ่มที่จะหายากแล้วใช่ไหมคุณกิต ของแท้ๆครับ
ของแท้ๆหายาก ของแท้ๆหายาก
ก็เลยมีคนหัวใสที่เอาในเรื่องของที่เลียนแบบ มา
มันก็ไม่เชิงเลียนแบบมันเอาเป็นเนื้อตัวแร่ตัวนี้เป็นแต่เป็นขี้
อืม
เอามาเพื่อทำเป็นสี
ครับ
จริงๆแร่ตัวนี้มันสีมันเขาธรรมชาติอยู่แล้วเขาสามารถดูดได้ทุกอย่างอ่ะ
ครับ
ดูดเข้ามาดูดเข้ามาดูดเข้ามาจนเป็นสี
ครับ
อันนี้ไม่มีใครบอกนะแต่ผมเนี่ยประสบการณ์
ก็เลยทำให้ บางอย่างเนี่ยสิ่งที่ลุงกิตเรียกว่าขี้แร่เนี่ยนะครับ กับสิ่งที่เป็นแร่แท้ๆเนี่ยพุทธคุณมันก็ต่างกันเยอะ
มันของไม่แท้มันไม่มีพุทธคุณหรอกครับ
อืม
ของแท้เท่านั้นที่มีพุทธคุณ มันต้องอยู่ที่ผู้ครอบครอง
ครับ
ผู้ที่ได้มา แล้ว มันจึงเกิด ปาฏิหาริย์
ครับ
มันจะเอาสิ่งดีๆเข้ามาทั้งหมดไอ้ของไม่แท้เอามาเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่
เอามาเพื่ออะไรเพื่อมากอบโกยผลประโยชน์ ขายกัน10 บาท20 บาทขายไปเพื่ออะไร อย่างผมเนี่ยผมไม่ทำนะ
ครับ
ผมไม่เคยทำผมไม่เคยคิดสมัยก่อนผมขายชิ้นหนึ่งก็เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ
ผมก็เคยทำมาแล้ว
คือสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะได้เพราะว่าความหายาก กว่าจะได้มาเนี่ย
ใช่
มันยากคือ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราก็ไม่มีอะไร
มันไม่มี ใช่
นะครับคนขึ้นไปขุดเนี่ยมีแค่บุ้งกี่กับ จอบ
ใช่ตอนหลังเกิดความโลภไงอาจารย์
ใช่
ผมนี่แหละประสบการณ์ ผมเนี่ยเป็นคนแรกเลยไปถามได้ ไม่ว่าใครทางเขาอึ้งครึ่ง ใครเป็นคนแรกที่คิดเอาระเบิดไประเบิดทำ
อืม
ผมนี่เป็นคนแรกที่ระเบิดไประเบิด
ครับ
แล้วก็ได้กับตัวเอง นั่นแหละสมน้ำหน้าเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ครับ คือพูดถึงนะครับในแง่ของความศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยแร่เขาอึมครึมเนี่ยเท่าที่บ้านมุนตาเราศึกษาในเรื่องของคือต้องบอกลุงกิตก่อนว่าบ้านมุนตาเราเนี่ย เป็นสถานที่เป็นกลุ่มคนที่เชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของธาตุกายสิทธิ์เนี่ยตามธรรมชาติ
อืม ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแร่เขาอึมครึมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเหล็กน้ำพี หรือพระธาตุ300ยอดหรือเพชรหน้าทั่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือแก้วกายสิทธิ์ต่างๆนะฮะที่ว่าของเถินหรือของที่จังหวัดตากเนี่ย
อืม อืม ครับ
เราศึกษามานะครับ แล้วก็เราเชื่อ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะนำ ของที่เรียกว่า ดีๆเนี่ยนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยช่วยให้หลายคนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมาสู่คนที่มี รายได้น้อยเนี่ย ตรงนี้แร่เขาอึมครึมเนี่ย ที่เราเห็นอยู่นะฮะเท่าที่เราสัมผัสอยู่เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งเลยนะที่ว่าบ้านมุนตาเราเนี่ยนำมาแกะในเรื่องของเครื่องรางของขลัง
อืม
ซึ่งผมก็มีความเชื่อนะครับลุงกิตว่า
ครับ
เครื่องรางของขลังที่แกะมาจากแร่ชนิดนี้ที่เป็นของแท้เนี่ย พุทธคุณเนี่ยแม้กระทั่งไม่ปลุกเสกนะครับก็มี
ก็ยังมี
ฤทธิ์
อิทธิฤทธิ์ในตัว
ใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าไม่มีใครสามารถปลุกเสกท่านได้หรอก อันนี้มันอยู่คู่โลกมันเกิดมาพร้อมโลก
ครับ
อืม
ลุงกิตจะพูดเหมือนพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าแร่กายสิทธิ์เนี่ยเขาถือว่าเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวมีเทพเทวาปกปักรักษา
อืมอืม อืมใช่
คนปลุกเสกแร่เขาอึมครึมได้นะครับจะต้องเป็นพระที่มีเขาเรียกว่าธรรมวุฒิสูง
ใช่
นะครับคือธรรมดาเนี่ยปลุกเสกไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
นะครับยิ่งสายดำนี่จบเลย
จบ
นะครับ
จริงๆแล้วของนี้ไม่ต้องปลุกเสก ของพวกนี้มีฤทธิ์มีศักดิ์สิทธิ์ในตัว
สมัยก่อนก็บอกพรานป่าหรือนักเลงโบราณก็มักที่จะนิยมเอาแร่เขาอึมครึมติดตัวใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้สายนี้ผมก็ อยู่มานานแล้วนะแต่ ก็ไม่รู้ว่าใครเชื่อไม่เชื่อผมไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าเขามีฤทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์จริง ผมว่าอย่างนี้อาจารย์มันอย่างนี้นะ และตัวเนี้ยถ้าจะสมมติว่าอาจารย์ดูเป็น อาจารย์ออกมาให้ลูกศิษย์บูชาได้ แต่ว่าต้องดูเป็นนะ
ครับ
อาจารย์ต้องดูเป็นว่าเป็นแร่แท้หรือเปล่า
ครับ
อาจารย์ต้องการันตี
คือตรงนี้ลุงกิตพูดตรงนี้ดีนะครับท่าน
อืม
ผู้ชม ที่ผมเคยพูดเสมอเลยครับทางบ้านมันตาเนี่ยเราบอกว่าการที่เราจะหาของติดตัวเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือในเรื่องของการได้มาของเครื่องรางชนิดนั้น
ใช่
หนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นของแท้
ใช่
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ในของที่ไม่แท้เนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยของทุกชิ้นเนี่ยของทางบ้านมุตาเนี่ยผมจะดูก่อน
ใช่
คือดูเท่าที่เรามีวุฒิภาวะในการดู
ใช่
นะครับถ้าเรามั่นใจว่าของที่เราเอามาเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นของแท้เนี่ยเราถึงจะนำ
ใช่
เอาไปให้คนอื่นบูชาต่อ
ถูกต้อง
เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาของในเรื่องของไม่ที่ไม่แท้หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าของปลอมหรือของเลียนแบบเนี่ย
อืมอืมอืม
นับวันเนี่ยสิ่งที่เรา ชื่อเสียงที่เราสร้างมา20กว่าปีเนี่ยมันจะสูญหายไปจากตรงนั้นไปด้วย
ใช่
คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบคือต้องบอกลุงกิตว่าบ้านมนตาเราเน้นนะครับความ ในเรื่องของชื่อเสียงมาก่อน คือเราไม่ได้เน้นในเรื่องของที่ว่าผลตอบแทนเราจะได้อะไร
อืม อืม
แต่เราคิดว่าไอ้สิ่งที่คนที่เข้ามาเอา มาบูชาต่อจากเราไปเนี่ยเขาจะได้อะไร
ใช่แบ่งปันไป
คือเป็นการคิดที่ ไม่เหมือนกับคนอื่นเขา
อืม
ถ้าคนอื่นมาเนี่ย ใครบูชาแบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้บูชาเองนะ เขามีหน้าที่ก็คือขายอย่างเดียว
ใช่
อย่างนั้นเนี่ยไม่ไหว นะครับ
มันทำแบบกระแสไม่ได้ไง
ใช่ครับ
อืมมันไปตามกระแสไม่ได้คือต้องดูว่า ผู้รู้อ่ะ
ครับ
สมควรจะบูชาไหม
ครับ อย่างวันนี้ที่ผมมา คุยกับลุงกิตเนี่ยนะครับก็อยากจะให้เป็นแนวทางให้สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ได้ รับฟังนะครับจากคนที่รู้จริงนะครับคนที่ มีประสบการณ์ก็เรียกว่ามีประสบการณ์จากแร่เขาคืนมาทั้งชีวิตนะครับ ซึ่งลุงกิตเนี่ย เป็นคนที่มาบอกเล่าในเรื่องแร่เขาคืนนะครับนำประสบการณ์ที่เราได้สัมผัสเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง
ใช่
นะครับ แต่เดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูว่า กว่าจะเป็นในเรื่องของ วัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างจะเป็นในเรื่องของพระอะไรก็ตามเนี่ยสักชิ้นหนึ่งเนี่ย การได้มาตรงนั้นเนี่ย มันมีความยากง่าย เพียงไหนนะครับ แล้วให้ท่านเนี่ยแต่ท่านผู้ชมลองดูว่า สิ่งที่เรียกว่าท่าเกสิทธิ์หรือเป็น แร่เขาคืมเนี่ย นะครับกว่าจะได้มากว่าจะเป็นวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายขั้นตอนมันมีเยอะ
อืมใช่
นะครับกว่าจะได้มากว่าจะแปรรูปกว่าจะทำทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างต้องใช้ในเรื่องของเวลา
ใช่
นะครับ สำหรับ อันนี้เนี่ยนะครับลุงกิตมีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องแร่เขาคืมไหมครับ
ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณดู
ครับ
เราต้องเชื่อคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ ไม่ใช่ไปเชื่อคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็เอามาขาย พอเอามาขายมันก็เกิดความโลภขายได้ก็แย่งกันขาย
ครับ
ดีไม่ดีกูไม่รู้ กูจะขายอย่างเดียว
ครับ
ตอนนี้ก็อยากจะฝากตรงนี้ว่า ให้ดูว่าเราจะซื้อกับใคร
ครับ
เราจะซื้อกับใครที่ว่า เชื่อถือได้
คือในฐานะที่ลุงกิตเป็นคนเมืองกาญนะครับเป็นคนที่ค้นพบในเรื่องของเขาอึมครึมเนี่ย ก็อยากจะให้ว่าท่านผู้ชมที่คิดอยากจะบูชาและเขาอึมครึมเนี่ยได้ของดีติดตัวไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เราเองก็ ไม่ชอบที่จะ ให้คนที่มันได้ในเรื่องของที่ไม่แท้
อืม
อยากจะให้ได้ของแท้ทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มันต้องแท้ที่ถ้าไม่แท้มันเอาไปมีประโยชน์อะไรล่ะ
ใช่ไหมครับ
มีแต่โทษเสียเงิน
ครับ
เปล่าประโยชน์
ใช่เพราะทุกคนเนี่ยนะครับในหาจะโดยเฉพาะสายมูนะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดของเหมือนที่ลุงกิตกล่าวฮะ คนสายมูเราเนี่ยอยากจะได้ของที่เรียกว่าของ ศักดิ์สิทธิ์นะครับของศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาก็บอกว่า มันต้องกว่าจะได้มากว่ามันต้องเป็นสิ่งที่เราค้นหาและเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มีตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
ใช่ใช่
นะครับเป็นของที่เราจะต้องสอดแสวงหามาเพื่อนำมาติดตัวและสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือช่วยให้เราประสบในเรื่องของผลสำเร็จ
ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขาย นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภก็ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นด้วย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับเรามาดู การแปรรูปในเรื่องของการได้มาของแร่เขาอึมครึมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงกิตนะครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้นะครับ กับทาง ผู้ฟังนะครับว่า เป็นอีกหนึ่งแง่มุมเลยครับของแร่เขาอึมครึมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม